พ่อวันนี้ไปเที่ยววัดโพกันเปล่า
ไม่ <laughs> ออไปชอบออไปชอบ <laughs> อ้าว อ้าวใจมึงพูดมึงไม่พูดแล้วอ่ะ
ลืม
<laughs> ถามอีกดิ โอ้โห
ไปกินราดหน้ากันเปล่า
ไม่ ออไปชอบออไปชอบ
แต่หนูอยากกินข้าวมันไก่
ใช่เปล่า <laughs> เลย หรือมีบทนี้เหรอวะ <laughs> ไม่ ออไปชอบออไปชอบ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
ฮะ
แล้วไงต่อ
ว้าว เอาไม่เตรียมอ่ะ
เอา
เออ
เอาต่อดิ
ต่ออะไรเล่า
เอาก็ไม่หนูถามทำไมอ่ะ
แล้วหนูก็ถามมาดิ
ก็ถามแล้วไง
อะไรวะ พ่อไม่รู้ พ่อไม่รู้โอเคพ่อไม่รู้